ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะของ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะก็คือไพ่ Balance นะคะหรือว่าใน ใบนี้นะคะในสำรับ ปกติธรรมดาแล้วก็คืออาจจะเป็นไพ่ ที่เรียกว่า Temperance นะคะได้เหมือนกันนะคะเป็นไพ่ใบเดียวกันนั่นเองนะคะแต่ว่าสำรับนี้เขาชื่อว่า Balance นะคะหมายถึงความสมดุลค่ะไม่ว่ามันจะมีประเด็นหรืออะไรใดๆก็ตามจะสามารถหาสมดุลได้จะสามารถปรับได้ นะคะไม่ว่าจะเจออะไรใดๆประเด็นปัญหาอะไรไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความสมดุลนะคะในเรื่องต่างๆนะหรือในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าการ compromise การประนีประนอมอะไรใดๆได้เหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เหมือนกับว่าเป็นการปรับหาจุดกึ่งกลางที่จะให้อยู่ด้วยกันได้นะคะบวกกับ Oracle ที่ออกมานะคะอีกใบหนึ่งก็คือเป็นไพ่ Getting to know each other นะคะ ก็สอดคล้องกันนะคิดว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆนะคะว่าใน ความสัมพันธ์ที่มีใครสักคนอยู่แล้วเนี่ยคือคุณมีใครสักคนอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีประเด็นปัญหาหรืออาจจะมีอุปสรรคมีบททดสอบจากจักรวาลเข้ามานั่นแหละนะอาจจะมีประเด็นปัญหากันแน่ๆแหละแต่ว่า มันปัญหาตรงนี้มันจะทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะรักกันมากยิ่งขึ้นรู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้นเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้ ดูซิว่า energy ของตัวคุณเองนะคะสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะคะ energy ของชาวเมษเองเนี่ย หลักๆนะคะ energy ของคุณเป็นประมาณไหนอะไรยังไงบ้างก็มีไพ่ Two of Wands นะคะ Two of Cups Eight of Cups ค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King of Cups นั่นเอง ค่อนข้างอ่อนไหวนะ คุณเมษในเดือนตุลาคมเนี่ย จะมีอารมณ์แบบค่อนข้างอ่อนไหว จะมีอารมณ์เหมือนแบบ จะรู้สึก deep กับความรู้สึกของตัวเองมากๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีหลายๆอารมณ์หลายๆความรู้สึกเข้ามานะคะ อย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอ่อนไหว หรือว่าเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หงุดหงิดง่ายอะไรง่ายนะ ส่วน energy ของ คู่กรณีของคุณนะคะ ที่จะเข้ามา ซึ่งมองว่าใน เดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนโสด นะ เป็นคนโสดดูก่อนว่ามี energy ของคนโสดที่ออกมานะคะ เป็นไพ่ Tower นะคะ คนโสดมีเกณฑ์สูงมากๆที่จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แบบกระทันหันหรือไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เนื่องจาก main energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Tower เนาะ แล้วก็อาจจะหมายถึงว่าในช่วงตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่ว่าคนจะมีคนเข้าหาคุณอย่างที่คุณไม่คาดคิดหรือคาดฝัน เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มดีกว่าว่า Tower ในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ สำหรับคุณเมษที่เป็นคนโสดนะคะ Tower ในที่นี้ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเก่าๆกลับมาหาคุณค่ะ คุณเมษอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็จบลงไปแล้ว นะคะ แต่บังเอิญว่าคนคนนี้ มีความรู้สึกผิด หรือว่ามีความรู้สึก แย่กับในสิ่งที่ทำกับคุณมากๆ เขาเสียดายในความสัมพันธ์นี้มากๆ เสียดายที่ว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้ เสียดายที่ในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นัก ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ ช่วงนี้ก็คือเป็นอารมณ์เสียใจแล้วก็เสียดายนะคะ ที่ เสียคุณไป แล้วเขาอาจจะเพิ่งตกตะกอนอะไรได้บางอย่าง เช่น เมื่อก่อนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอยากใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง พอเขาได้ไปใช้แล้วเขากลับมีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ได้เสิร์ฟความสุขให้กับเขา หรือเขาไปค้นพบแล้วว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ แนวทางที่เขาต้องการ แล้วเขาก็รู้สึก เหมือนได้เพิ่งค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือคุณ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยรักคนคนนี้มากนะคะ มีอะไรตรงไหนที่คุณสามารถช่วยหรือ support ได้คุณช่วย คุณ support เขาทุกสิ่งอย่าง มันก็เลยทำให้เขาเองเนี่ย เวลาที่เขาไม่มีใครหรือเวลาที่เขาตกที่นั่งลำบากเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณขึ้นมานะคะ พออ่านแบบนี้แล้วบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าแบบพอเขาตกที่นั่งลำบากหรือเปล่า เขาก็เลยนึกถึงเรา มันก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือ การที่คนคนนี้ไปตกที่นั่งลำบาก มันทำให้เขาได้เรียนรู้สัจธรรมอะไรบางอย่างของชีวิต และทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เช่นสมมติว่าเมื่อก่อน อันนี้สมมตินะ เมื่อก่อนถ้าเขาเป็นคนแบบว่าเป็นพวก ไม้หลักปักเลน พวกไม่ค่อยเอาอะไร หาอะไรทำแบบเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ พอเขาได้ไปตกที่นั่งลำบากเนี่ย มันทำให้เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มั่นคงขึ้น เข้มแข็งขึ้น หรือเป็นคนที่ดีขึ้น กว่าครั้งก่อน เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าในอดีต เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่กลับมาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ซิดว่าเขากลับมาในเวอร์ชันที่เขาดีขึ้น นะคะ และเขาจะโชว์ให้คุณเห็นเลยว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณหมดกังวลเลย คุณหมดห่วงเลยว่ามันจะเกิดเรื่องราวขึ้นในอดีต ถ้าสมมติว่าคุณรับเขาคนนี้กลับเข้าไปในชีวิตคุณอีก เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขากลับมาว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เขาเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าเขาเนี่ยจะทำตัวแย่เหมือนเดิม หรือว่าเราทั้งคู่จะจบลงด้วยเหตุการณ์เดิมๆเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ในช่วง เดือนตุลาคมนี้นะคะ ที่คนคนนี้กลับเข้ามา คุณเมธคุณรู้สึกยังไงคะกับการที่คนคนนี้กลับเข้ามา จริงๆคุณยังรักคนคนนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าคุณเองก็ผ่านอะไรมาเยอะนะ กับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะยังรักเขาอยู่ แต่ว่าตัวคุณเองก็มี boundaries หรือว่ามีเส้นกั้น มีเส้นแบ่งเขตที่ชัดเจนนะคะ ว่าให้อะไรได้มากแค่ไหน ซึ่งมองว่าตัวคุณเองก็คงไม่ได้ปฏิเสธเขาออกไปเลยหรอก คุณก็เองก็คงจะพยายามดูๆอยู่นะคะ พยายามแบบ ดูว่าเขาเป็นอะไรยังไงแบบไหนน่าไว้วางใจหรือเปล่านะคะ เวลาจะช่วยพิสูจน์ในความสัมพันธ์นี้เองนะคะ แต่ที่บอกได้ที่แน่ชัดมากๆในเดือนตุลาคมนี้เลยก็คือ คนที่คุณยังมีใจให้อยู่ในตอนเนี้ย คนที่คุณยังรักอยู่ในตอนนี้แล้วเขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขากำลังจะกลับมาในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เขาปรับปรุงตัวแล้ว เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาจะโชว์ให้คุณเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ และเขายังต้องการคุณอยู่ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่ว่าคนคนนี้ที่คุณยังมีใจให้จะกลับมาแล้วก็จะมา take action อะไรในความสัมพันธ์ ซึ่งไม่เห็นว่าชาวเมษจะต้องไป take action อะไรมากนะ ในช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่คอยดูจับตามองแล้วก็ประมวลผลมากกว่าว่าเขาคนนี้เนี่ย ทำหรือว่าแสดงออกออกมายังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วของคุณเมษที่เป็นคนโสด ฉันมองว่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะกลับมาแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หรืออาจจะหมายถึงได้กลับมาจีบกันใหม่ ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ทำให้แบบ ทำความรู้จักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นอะไรมากขึ้น หรือ getting to know each other ในที่นี้คือเราเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราจะได้เรียนรู้เขาในเวอร์ชันที่เขาเป็นคนใหม่นะคะ มันเหมือนกับแบบได้กลับมาเรียนรู้กันอีกรอบนะคะ ซึ่งถามว่าตัวคุณเองเนี่ยแฮปปี้ดีไหม คุณก็โอเคนะกับสถานการณ์นี้ มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ว่าจะไม่เห็นว่าคุณเมษจะรู้สึก แย่ รู้สึกไม่ดี หรือรู้สึก negative อะไรใดๆกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่าฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Main Energy ที่ออกมาในที่นี้นะคะ คือไพ่ Three of Cups นะคะ หรือว่าไพ่3ถ้วยนั่นเอง Three of Cups นะคะ สำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ฉันมองว่าในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์สูงมากๆที่ความสัมพันธ์นี้จะขยับไปอีกขั้นหนึ่ง นะ จะขยับไปอีกขั้นหนึ่ง จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งที่สามารถอ่านได้ก็คือประเด็นปัญหาอะไรต่างๆที่มีกันมา ก่อนหน้านี้ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็หงุดหงิด นะคะในกันและกัน มีเกณฑ์ที่ว่าปัญหามันจะจบลงได้ในเดือนนี้แหละค่ะนะคะ เขาเองเนี่ยจะมีการ take action อะไรบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์นี้คลี่คลาย ถามว่าทำไมเขาถึงคลี่คลาย ทำไมเขาถึง take action นะในเดือนนี้สาเหตุเป็นเพราะว่าคุณเมษคุณเริ่มนิ่งแล้ว คุณเริ่มนิ่ง คุณเริ่มเว้นระยะห่าง คุณเริ่ม ติดต่อกับเขาน้อยลง คุยกับเขาน้อยลง คุณยังรักเขาเหมือนเดิมค่ะ ยังรักเหมือนเดิม ยังรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิม แต่บางมุมคุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นของเขาได้ มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเป็นเรื่องบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปแบบแก้ไขหรือตัดสินใจอะไรแทนเขาได้จริงๆ คุณก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้คนคนนี้เป็นคน แก้ไขหรือว่าคิดอะไรใดๆไปเองนะคะ เขาเองก็ใช้ระยะเวลาในการทบทวน แต่สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจในการที่จะ take action ก็คือการที่คุณเมษคุณเริ่มเงียบ และคุณเริ่มมีระยะห่างกับคนคนนี้ ในระดับหนึ่ง ต้องบอกตามตรงว่าคุณเป็นคนที่น่ารักกับเขามากๆ เขาเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณและเขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นความกลัวตรงเนี้ย ความรู้สึกไม่มั่นใจในตรงเนี้ย มันทำให้ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะ keep คุณไว้อยู่ เขาเดาคุณไม่ออกจริงๆในตอนนี้ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณยังอยากที่จะอยู่กับเขาอยู่ไหม เขาเดาไม่ออก แล้ว พอเดาไม่ออกมันก็เกิดเป็นความกลัวไง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาควรที่จะต้อง take action แหละ เขาควรที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นซิก็มองว่าในเดือน ตุลาคมนี้เนี่ย ปัญหาอะไรที่มันเคยมีมาที่เคยคุยกันแล้วแล้วไม่เข้าใจ คุยกันแล้วแล้วรู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึก ไม่อยากจะคุยแล้วตัวเราเองเริ่มถอยแล้ว เขาเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือทำให้อะไรหลายๆอย่างมันชัดเจนได้ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจากที่นิ่งๆเงียบๆหรือจากที่เราถอยๆห่างๆมีสเปซอะไรมากๆจะกลับมาพูดคุยหรือจะกลับมาใกล้ชิดกันเหมือนเดิม สาเหตุชัดเจนมากคือเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนั่นเองนะคะ มาดูกันว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะคนนี้ คุณมองว่าคนคนนี้เป็นโอกาสที่สำคัญในชีวิตของคุณนะ แล้วเขาล่ะคะ ตอนแรกอะคนคนนี้อาจจะยังไม่มั่นใจก็ได้นะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ จนมา ได้เจอสถานการณ์ที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเองค่อนข้างที่จะแบบมีความเด็ดขาดในเรื่องของการกระทำว่าถ้าสมมติเขาไม่ตัดสินใจความสัมพันธ์นี้มันคงต้องจบ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอกเขาเองก็ยังอยากที่จะไปต่อ มองว่าจะมีการพูดคุยกันนะคะ เจอกันตรงกลางค่ะ ว่า อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนอะไรใดๆ ยังไงแบบไหนนะคะ จากที่เขาไม่เคย take action เขาจะ take action ยังไงเขาก็จะ keep คุณไว้ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก เขามีความรู้สึกว่าเขาจะไปหาคนแบบคุณได้ที่ไหนอะ คนที่รักเขาขนาดเนี้ย คนที่พยายามเข้าใจเขาขนาดเนี้ย คือบางมุมเขาก็รู้นะว่าตัวเขาเองอาจจะไม่น่ารักบ้างในบางมุมบางครั้งบางคราว แต่เขาก็มองว่า ไอ้ความไม่น่ารักเหล่านั้นคือคุณเองก็เข้าใจอะ แล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปหาคนที่เข้าใจเขาขนาดคุณได้ที่ไหน เพราะฉะนั้นในมุมมองของเขาในตอนนี้เขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดคือเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปจริงๆค่ะ แล้วก็คงจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะไม่ให้เสียคุณไปด้วยนะ เขาจะหาจุดกึ่ง กลาง หรือเป็นจุดที่เราทั้งคู่เนี่ยอยู่ร่วมกันได้แบบ happy มีความสุขนะสำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนซิว่าปัญหาอะไรใดๆที่มีกันมันจะคลี่คลายนะคะในเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็ถามว่าแล้วคลี่คลายแล้วมันจะเป็นไงต่อ นอกจากกลับมาใกล้ชิดกันแล้วความสัมพันธ์นี้ก็จะเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้น มีความผูกพันมากขึ้นนะคะ สำหรับของชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ หนึ่งคนนะคะในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะในช่วงนี้มากๆเลย แล้วก็ friendly ด้วยทำให้มีคนพยายามในการที่จะเข้ามานะคะ แทรกแซงในความสัมพันธ์ เพราะคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีเรื่อง ไม่ค่อย ลงรอยกันนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่มีคนที่3พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ นะ แต่ถามว่าท้ายที่สุดมันจะสามารถเคลียร์กันได้ไหม เข้าใจกันได้ไหม มองว่าท้ายที่สุดก็เคลียร์กันได้ เข้าใจกันได้นะคะ คุณทั้งคู่ยังคงต้องการกันอยู่ และคุณทั้งคู่ก็ยังคงรักกันอยู่มาก เพราะฉะนั้นบุคคลที่3ที่พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะเข้ามาทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหากันเนี่ย ก็จะเป็นแค่ในช่วงหนึ่งเท่านั้น คือเขาจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าสมมติว่าคุณทั้งคู่เปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่ารู้สึกอย่างไร แล้วมันเป็นอะไรยังไง คือถ้าสมมติว่าเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะไปต่อกันได้ ในทางกลับกัน สมมติว่ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วเราเองมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แล้วเราตอบโต้ด้วยการทะเลาะ ประชดประชัน หรือพูดอะไรที่มันไม่ได้เป็นความรู้สึกของเราจริงๆออกไป มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้จะจบลงไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยจากบรรยากาศเนี่ยสามารถอ่านได้ทั้งสองแบบ อยู่ที่ว่าเราจะประนีประนอมไหม ประนีประนอมไม่ได้หมายความว่ายอม ประนีประนอมหมายถึงก็คุยกันดีๆ ก็อย่าเพิ่งแบบว่าไปรุนแรงอะไรใดๆมากมาย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คุณเมษนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะในเดือนตุลาคมนี้ อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่แบบว่าเป็นคนที่มีคนเข้ามาเกาะแกะด้วยอะไรด้วย ตัวคุณเองก็ดูปฏิเสธชัดเจนนะ ว่าไม่ได้อยากที่จะมีคนคนนี้เข้ามานะคะ ดูตัวคุณเองก็ปฏิเสธชัดเจน อ่ะ แล้วคู่ของคุณล่ะคะ คู่ของคุณอาจจะมองว่าเหมือนกับแบบว่า มองค่อนข้างที่จะ negative ไปหน่อยอะ เขาคิดเยอะเขาคิดมากอะ แล้วเขารู้สึกกังวลและเขารู้สึกกลัวบางครั้งบางทีแบบ คนรอบข้างเขาอาจจะเคยเจอสถานการณ์นี้หรือว่าเพื่อนเขาอาจจะเคยแบบเจอสถานการณ์นี้แล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูเหมือนกับว่าเรื่องที่ดูไม่น่าจะมีอะไรมันก็กำลังจะมีอะไรนะคะในเดือนตุลาคมนี้ คุณเมษคุณจะ take action ยังไงกับคู่ของคุณคะ ระวังเรื่องปากเสียงกันนะคะเพราะดูแล้วมันจะทำให้เรื่องราวนี้แย่ลงไปมากกว่าเดิมคุณก็ดูจะพยายามในการปกป้องแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณนั่นแหละค่ะ คู่ของคุณเขาจะ take action ยังไง เขาก็ดูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะมันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าคุณจะสังเกตเห็นว่าเขาระแวงระวังความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลา มันจะมีบางช่วงหรือว่าบางตอนที่คุณทั้งคู่ไม่คุยกันด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยพอใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนใดคนหนึ่งในการที่จะเริ่มก่อนในความสัมพันธ์นี้ค่ะคือเริ่มคุยก่อนเริ่มสื่อสารก่อนเพราะว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบลงไปด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ท้ายที่สุดคุณทั้งคู่จะยังคงได้อยู่ด้วยกัน อยู่แล้วความสัมพันธ์นี้มันยังคงสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ แต่ก็ต้องอาศัยความอดทนของใครบางคนอย่างมากนะคะถามว่าเนี่ยในจากหน้าไพ่ตรงนี้ energy ตรงนี้มีใครคนใดคนหนึ่งปันใจไหมก็ไม่มีแต่ด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างอาจจะชวนให้เข้าใจผิดนะคะมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใจเย็นๆในการพูดคุยกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่ น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ